เติมคำตอบ มีภาพมาให้ ถามว่า ตุ๊กตาอะไร สูงที่สุด สูงกี่หน่วย กำหนดให้ หนึ่งช่องแทนความสูงหนึ่งหน่วย ตุ๊กตาอะไรคะ สูงที่สุด ดูจากภาพก็คือ ตัวแรกใช่ไหมคะ ก็คือตุ๊กตาอะไรคะ ตุ๊กตายีราฟสูงที่สุด สูงกี่หน่วยคะ ดูไปทางด้านบนของยีราฟนะคะ มีเส้นประไปจนถึงแถบสีชมพู นับสิคะว่ากี่หน่วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นับได้ห้าหน่วยก็คือ สูงห้าหน่วยตอบ ตุ๊กตายีราฟ สูงที่สุด สูงห้าหน่วยเติมคำตอบ มีภาพมาให้ ถามว่า ตุ๊กตาอะไร เตี้ยที่สุด สูงกี่หน่วย จากภาพสังเกตนะคะ ตุ๊กตาอะไรคะ เตี้ยที่สุด จะมีอยู่สองตัวใช่ไหมคะ ที่เท่ากันก็คือเตี้ยที่สุดมีอยู่สองตัว แต่ให้เลือกตอบเพียงหนึ่งตัวนะคะ ตัวใดก็ได้เราอาจจะเลือกตอบตุ๊กตาอะไรคะ ตุ๊กตาหมีเตี้ยที่สุด สูงกี่หน่วยคะ ดูด้านบนของตุ๊กตาหมีนะคะ มีเส้นประสีฟ้าลากไปจนถึงแถบสีชมพูทางด้านซ้าย นับสิคะ กี่หน่วย หนึ่ง สอง สาม ก็คือสูงกี่หน่วยคะ สูง สามหน่วย ตอบ ตุ๊กตาหมี เตี้ยที่สุด สูง สามหน่วย เติมคำตอบ จากภาพถามว่าตุ๊กตาอะไร สูงกว่าตุ๊กตาอะไรอยู่กี่หน่วย กำหนดให้ หนึ่งช่องแทนความสูงหนึ่งหน่วย ในการเปรียบเทียบความสูง เราจะเลือกตุ๊กตาสองตัว คือจะเลือกตัวใดก็ได้นะคะ เปรียบเทียบกัน เป็นเพียงตัวอย่างนะคะ เราอาจจะเลือกตุ๊กตายีราฟกับ ตุ๊กตาหมี ตัวใดสูงกว่าคะ ก็คือ ตุ๊กตายีราฟสูงกว่า อีกตัวที่เราเลือกก็คืออะไรคะ สูงกว่าตุ๊กตาหมี สูงกว่ากันอยู่กี่หน่วย ดูความสูงของตุ๊กตายีราฟ ทางด้านบนของยีราฟเส้นประสีฟ้ามาถึงแถบสีชมพูนะคะ แล้วก็ตุ๊กตาหมีทางด้านบนของตุ๊กตาหมีตามเส้นประสีฟ้ามาถึงแถบสีชมพู ส่วนที่ต่างกันก็คือที่สูงกว่ากันนะคะ กี่หน่วยคะ นับ หนึ่ง สอง สองหน่วยนะคะ ตอบ ตุ๊กตายีราฟ สูงกว่าตุ๊กตาหมีอยู่ สองหน่วย เติมคำตอบ มีภาพมาให้ ถามว่าตุ๊กตาอะไร เตี้ยกว่าตุ๊กตาอะไร อยู่กี่หน่วย กำหนดให้ หนึ่งช่องแทนความสูงหนึ่งหน่วย ในการเปรียบเทียบความสูงของตุ๊กตานะคะ เราจะเลือกมาสองตัว จากภาพที่มีให้เลือกภาพใดก็ได้นะคะ เราอาจจะเลือกตุ๊กตาช้างกับ ตุ๊กตาหมี ตัวใดเตี้ยกว่าคะ ก็คือ ตุ๊กตาหมีเตี้ยกว่า เตี้ยกว่าอีกตัวที่เราเปรียบเทียบก็คือ เตี้ยกว่า ตุ๊กตาช้างเตี้ยกว่ากันอยู่เท่าไหร่ ดูจากตุ๊กตาหมีนะคะ ไปตามเส้นประสีฟ้าไปทางซ้ายถึงแถบสีชมพู แล้วก็ตุ๊กตาช้างจากเส้นประ สีฟ้าไปทางซ้ายจนถึงแถบสีชมพู แล้วดูสิคะว่าต่างกันอยู่กี่หน่วยนับ หนึ่ง ก็คือต่างกันอยู่ หนึ่งหน่วย ก็จะตอบว่าตุ๊กตาหมี เตี้ยกว่าตุ๊กตาช้างอยู่หนึ่งหน่วย เติมคำตอบ มีภาพมาให้ ถามว่า สีอะไร ยาวที่สุด ยาวกี่หน่วย กำหนดให้หนึ่งช่อง แทนความยาวหนึ่งหน่วย จากภาพนะคะ มีสีแดง สีฟ้า สีเหลือง สีเขียว สีใดคะ ที่ยาวที่สุดก็คือ สีอะไรคะ สีฟ้า ยาวที่สุด ยาวกี่หน่วยคะ เราดูจากปลายของสีฟ้า ลงมาตามแนวเส้นประจนถึงแถบสีม่วงที่อยู่ทางด้านล่าง นับสิคะ ยาวกี่หน่วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็คือ ยาวหกหน่วย ตอบ สีฟ้า ยาวที่สุด ยาวหกหน่วย เติมคำตอบ มีภาพมาให้ ถามว่าสีอะไร สั้นที่สุด ยาวกี่หน่วย กำหนดให้หนึ่งช่อง แทนความยาวหนึ่งหน่วย มีสีมาให้นะคะ สีแดง สีฟ้า สีเหลือง สีเขียว สีใดสั้นที่สุดคะ ก็คือ สีเหลือง ตอบ สีเหลืองสั้นที่สุด ยาวกี่หน่วยคะ เราดูปลายของสีเหลือง ลงมาตามแนวเส้นประสีฟ้า ลงมาจนถึงแถบสีม่วงที่อยู่ทางด้านล่าง ยาวมาถึงตรงนี้พอดีนะคะ นับสิคะกี่หน่วย หนึ่ง สอง สาม ยาว สามหน่วย ตอบ สีเหลือง สั้นที่สุด ยาว สามหน่วย เติมคำตอบ มีภาพมาให้ ถามว่าสีอะไร ยาวกว่าสีอะไร อยู่กี่หน่วย กำหนดให้หนึ่งช่อง แทนความยาวหนึ่งหน่วย ในการที่จะบอกว่าสีอะไร ยาวกว่าสีอะไร เราก็จะดูสองสีนะคะ เพื่อเปรียบเทียบกัน จากที่มีมาให้นะคะ ก็คือสีแดง สีฟ้า สีเหลือง สีเขียว ให้เลือกเพียงสองสีนะคะ เพื่อนำมาเปรียบเทียบกัน เราอาจจะเลือกสีแดงกับสีเหลืองก็ได้นะคะ ดูสิคะว่าสีแดงกับสีเหลือง สีใดยาวกว่ากันคะ สีที่ยาวกว่าก็คือ สีแดงยาวกว่า อีกสีหนึ่งที่เราเลือกก็คือสีเหลือง ก็คือสีแดงยาวกว่าสีเหลือง ยาวกว่ากันอยู่กี่หน่วยคะ ดูปลายของสีเหลืองตามเส้นประสีฟ้าลงมาจนถึงแถบสีม่วง แล้วก็ปลายของสีแดงตามเส้นประสีฟ้าลงมาถึงแถบสีม่วงทางด้านล่าง ดูสิคะว่าต่างกันอยู่กี่หน่วยคะ นับ หนึ่ง ก็คือหนึ่งหน่วยตอบ สีแดง ยาวกว่าสีเหลืองอยู่หนึ่งหน่วย เติมคำตอบ มีภาพมาให้ ถามว่า สีอะไร สั้นกว่า สีอะไร อยู่กี่หน่วย กำหนดให้หนึ่งช่อง แทนความยาวหนึ่งหน่วย มีสีมาให้ สีแดง สีฟ้า สีเหลือง สีเขียว ในการเปรียบเทียบว่าสีใดสั้นกว่าสีใด เราจะเลือกสองสีนะคะ สีใดก็ได้ เราอาจจะเลือกสีแดง กับสีฟ้า สีใดสั้นกว่าคะ สีแดง หรือว่าสีฟ้า สั้นกว่ากันคะ จากภาพก็คือ สีแดง สั้นกว่า สั้นกว่าอีกหนึ่งสีที่เราเปรียบเทียบก็คือสั้นกว่า สีฟ้า สั้นกว่ากันอยู่กี่หน่วย ดูปลายสีแดงตามเส้นประลงมาถึงแถบสีม่วง แล้วก็ปลายของสีฟ้า ตามเส้นประสีฟ้าลงมาถึงแถบสีม่วง ดูสิคะว่าต่างกันอยู่กี่หน่วยนับ หนึ่ง สอง ก็คือ สองหน่วย ตอบ สีแดง สั้นกว่าสีฟ้า อยู่ สองหน่วย